สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใด กำเนิดหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยนายพิพัฒน์วงศาโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกในสมัยนั้นเป็นผู้ลงนามอนุญาตให้ดำเนินกิจการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน ประเภทรายเดือน และได้ตีพิมพ์เป็นฉบับแรกเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นเดือนมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายสุวิทย์ศรีสุขเป็นเจ้าของ ผู้พิมพ์ ผู้โฆษณา และบรรณาธิการ ซึ่งประกอบด้วยคณะทำงานดังรายนามต่อไปนี้ คณะที่ปรึกษา พลตำรวจตรีเฉลิมสุวรรณรัตน์โอสถ ผู้บังคับการฝ่ายสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคหก พันจ่าอากาศเอกนพดลใจอารี นายกสมาคมสื่อสารมวลชนพิษณุโลก และนายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทย คุณธรรมสถิตบุรณเขต ประธานชมรมพุทธศิลป์ชินราชพิษณุโลก ร้อยตำรวจตรีอนันต์อินทรีย์ หัวหน้าชุดตำรวจสายตรวจตำบลสมอแข ร้อยเอกเสรีทองคู่ หัวหน้าแผนกผลิตรายการและข่าว สำนักงานคณะกรรมการบริหารงานกิจการวิทยุกระจายเสียง กองทัพบกที่สาม คุณเกียรติขจรวงศ์สุวรรณกิจ บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ธรรมรัฐ คุณอาทิตย์แสงสว่าง บรรณาธิการหนังสือพิมพ์พิทักษ์ไทย ว่าที่ร้อยตรีเสรณีเสนีวงศ์ณอยุธยา ประชาสัมพันธ์โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา อาจารย์ภรณีเสนีวงศ์ณอยุธยา หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา คุณพันธพงศ์อินทรวิเศษ ประชาสัมพันธ์โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา คุณธนกฤษฉัตรกิติชัย บรรณาธิการหนังสือพิมพ์พิษณุไทยนิวส์ ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย ทนายสาโรจน์จันทรศิริ ประธานสภาทนายความจังหวัดพิษณุโลก ทนายวิษณุนึกอนันต์ ผู้จัดการบริษัทอลิอันอยุธยาซีพีประกันภัยจำกัด เครือชินราช เก้าสิบเก้า กองบรรณาธิการ คุณวารุณีกกามัน ผู้จัดการทั่วไป คุณสาลีกมลพล เลขานุการ คุณสุริยาศรีสุข บรรณาธิการบริหาร คุณสุรัตวดีศรีสุข เจ้าหน้าที่ทะเบียนสมาชิก คุณวิกรกลิ่นทอง หัวหน้ากองบรรณาธิการ คุณเทียนไพปฏิญญาวัฒน์ หัวหน้าฝ่ายกิจกรรม คุณสุวัฒน์ศรีสุข หัวหน้าฝ่ายประสานงาน
คุณวิลาวัณย์ ปทุมวงศ์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์
คุณปราณิชยาคำบุญมา ฝ่ายประชาสัมพันธ์ และยังได้จัดตั้งศูนย์ข่าวประจำตำบลขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อขยายเครือข่ายการทำดี ให้กระจายทั่วพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลก ถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เพื่อให้ประชาชนในแต่ละตำบล ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดใกล้เคียง เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้าน ได้มีส่วนร่วมในการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในหมู่บ้านของตนเอง โดยผ่านมายังศูนย์ข่าวประจำตำบล และส่งต่อไปยังศูนย์ส่วนกลางต่อไป เพื่อความรักและความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งได้ดำเนินการจัดตั้งมาแล้วจำนวน เก้า ศูนย์ ประกอบด้วย คุณสุเมธธนชัย เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลในเมือง คุณสุนันท์ภาคดีสม เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลหัวรอ คุณธนกฤษสอนเพียร เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวตำบลบึงพระ คุณจุธามาศทิพย์จำนง เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลศรีพิรม คุณวัชรินทร์ปราบอิน เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลท่าทอง คุณอัญชลีพรจันทศิลป์ เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวตำบลบ้านพร้าว คุณเจรวรรณทูปบูชา เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลท่างาม คุณวัฒนพรอัครชินพันธ์ เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลหอกลอง คุณสมัยแพงชาวนา เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำจังหวัดพิจิตร
คุณสุรชัย จั่นพุฒ เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลวังทอง คุณสุนทร คุณคำ เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลคันโช้ง คุณปัญญา บุญยฤทธิ์ เอี่ยมภู เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำตำบลท้อแท้
และยังมีสมาชิกทีมข่าวที่กระจายอยู่ทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงอีกกว่า สองร้อย คน เพื่อเป็นกระบอกเสียง นำข่าวสารมาตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เพื่อนำไปเผยแพร่แก่หน่วยงานต่างๆให้ได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวในสังคมบ้านเรา ซึ่งหนังสือพิมพ์ของเรา ได้นำเสนอข่าวสารในทางสร้างสรรค์และช่วยเหลือสังคม จวบจนถึงวันนี้ครบรอบ แปด ปีเศษ และกำลังย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ เก้า อย่างมั่นคง นอกจากนั้นทางทีมงาน ยังได้จัดตั้งโครงการ ร้อยดวงใจทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินี ด้วยการผลิตรายการมุมชีวิต โดยแพร่ภาพออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ เอ็ม เอส เอส Cable Network สาขาพิษณุโลก ทุกวันจันทร์หลังข่าว และทวนเทปวันอังคารทางช่องหนึ่งและช่องสอง เพื่อนำเสนอเรื่องราวชีวิตของผู้มีความยากจน คนพิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ตีแผ่อีกหนึ่งมุมชีวิตของสังคม สู่สายตาประชาชน เป็นสะพานบุญถึงผู้มีใจบุญใจกุศล ให้ได้เข้ามาช่วยเหลือ แบ่งปัน ช่วยกันในสังคม ซึ่งบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ ได้รับการประสานจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงประชาชนทั่วไป ในทุกพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งได้แพร่ภาพออกอากาศเป็นเทปแรก เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จวบจนถึงวันนี้ ครบรอบ ห้า ปีเศษ และกำลังจะย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ หก อย่างก้าวมั่น จากผลงานดังกล่าว ได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสมาโดยตลอด ส่งผลให้ได้รับรางวัลประธานโล่เกียรติคุณ และเข็มเชิดชูเกียรติประชาบดี จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ ประเภทสื่อ ที่นำเสนอกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และนี่คือพลังของทีมงาน ที่ร่วมกันหล่อหลอมใจ ในการสร้าง ส่งเสริมสื่อสิ่งใหม่ ที่จะร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ นำมาซึ่งสาระและคุณภาพดังสโลแกน ส่งเสริม สร้างสรรค์ ร่วมกันพัฒนา สารดีมีคุณภาพ ให้โอกาสสังคม สื่อไป ณ โอกาสนี้ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับบรรณาธิการ สุวิทย์ศรีสุข พร้อมทีมงานหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน และรายการ มุมชีวิต